ค่ะสวัสดีค่ะท่านผู้ชม เอฟ ซี ทุกท่านค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเจ๊นางนำโชคนะคะ ค่ะท่านผู้ชมคะสำหรับมื้อนี้เป็นวันที่ สิบแปด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า นะคะ เป็นมื้อที่หลายท่านหลายคนที่เป็นสายคำนวณสายมักวิเคราะห์ตัวเลขแนวทาง เอ่อ สายมักคิดเลข สายที่มักคิดคำนวณนะคะ เป็นอีหยังที่แบบเป็นมีความสุขกับตัวเลขนะคะ เว้าง่ายๆคือมีความสุขกับตัวเลข สายเดียวกันกับเจ๊นางนะคะ เจ๊นางมักกันว่าตัวเลขนะคะ มักคิดคำนวณ มักคิดออดเจาะแอดแจะกับตัวเลขเนาะค่ะเนาะ เอ่อ มื้อนี้นะคะท่านผู้ชมคะตัวเลขแนวทางลาวพัฒนาที่แอดลงไปแล้ว ที่แอดลงไปแล้วแล้วก็เฮ็ดไปหลายสูตร บ่แม่นหลายสูตรหลายขั้นตอน สูตรเดียวนั่นละหลายขั้นตอน สูตรที่เคยเข้านี่คือจั่งสูตรนี้ เข้ามาตั้งแต่สองกุมภา สองกุมภาเข้า สี่กุมภาเข้า หกกุมภาเข้า เก้ากุมภาก็เข้า สิบเอ็ดกุมภาเข้า สิบสามกุมภาเข้า สิบหกกุมภาเข้า สิบแปดกุมภาแอดสิพาพ่อแม่พี่น้องเฮามาพิจารณาตัวเลขแนวทางไปนำกันเนาะค่ะเนาะ แอดจะเฮ็ดเที่ยวที่แล้วเฮ็ดได้เจ็ดศูนย์สองแต่ว่าแต้มมันบ่ลง แอดก็เลยมาปรับแต้มใหม่นะคะ ปรับแต้มใหม่ เอาเที่ยวนี้แท้แน่นอนนะคะ เอาแต้มเก้าก่อนเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะ แต้มเก้าพยายามเฮ็ด พยายามตัดลงบ่ให้มันบ่ให้มันหลาย คำว่าตัดลงนี่บ่แม่นตัดไว้ให้มันหลายอย่างเดียวตัดแล้ว ประมาณไม่ไม่ลงทุนเยอะ ถ้าถูกก็คือคุ้มจั่งซี้นะค่ะท่านผู้ชมค่ะ แอดก็เลยพยายามคัดตัวเลขแนวทางมาให้ท่านผู้ชมคักๆเลยเนาะค่ะเนาะ เอ่อ แต้มเก้านะคะ แต้มเก้าก็จะมี สี่แปดเจ็ด แต้มเก้านะคะ สี่แปดเจ็ด สี่เจ็ดแปด อย่าว่าเลขตัวเก่า เพราะว่ามันได้แบบนี้นะคะ มันได้แบบนี้ เจ็ดสี่แปด เดี๋ยวแอดสิวงกลมให้อีกเทื่อหนึ่ง เจ็ดสี่แปด แปดสี่เจ็ด อันนี้คือแต้มเก้า แต้มสาม แต้มสามมีไหม แต้มสาม แต้มสามมี สี่สี่ห้า เจ็ดเจ็ดเก้า เจ็ดแปดแปด แปดแปดเจ็ด แต้มสามมีแค่นี้ แต้มศูนย์แต้มศูนย์มีไหม แต้มศูนย์มี สี่เก้าเจ็ด แล้วก็ห้าเจ็ดแปด ประมาณนี้ แต้มสี่ แต้มสี่ก็จะมี สี่สี่หก สี่สี่หก เจ็ดแปดเก้า แปดเจ็ดเก้า เอาแปดเจ็ดแปดแล้วกัน แปดเจ็ดเก้าด้วยพี่น้องเด้อ แปดเจ็ดเก้าโอ้ยอย่าลบแหงบ่มี แปดเจ็ดเก้านะคะ แล้วก็แปดแปดแปด ส่วนแต้มเจ็ด แต้มเจ็ดก็จะมี สี่เจ็ดหก สี่เจ็ดหก เจ็ดสี่หก สี่ห้าแปด ห้าสี่แปด มีแค่นี้ ชุดเน้น เน้น ชุดเน้นจะมี สี่เจ็ดหก โอ้อีกตัวหนึ่งสี่เจ็ดเก้า สี่เจ็ดเก้าอยู่ใส่แต้มใด สี่เจ็ดเก้า แต้มศูนย์ สี่เจ็ดเก้า สี่เจ็ดเก้า แล้วก็สี่เจ็ดแปด เอาคลิปนี้เป็นคลิปพิเศษเด้อพี่น้องเด้อ แอดคัดให้บักข้างยางคักเลย เพราะว่าแอดก็อยากถือพี่น้องท่านผู้ชมก็อยากถือคือกันเนาะค่ะเนาะ ต้องอยากถือตัวเลขแนวทางคือกันคัดคักๆเลย อันคัดแล้วๆมันถือบ่ถือก็จังว่ากันใหม่ แต่ว่าทั้งนี้และทั้งนั้นแอดก็มีความมั่นใจแอดจังคัดมาให้พ่อแม่พี่น้องเฮา เหลือแค่สามชุดนะคะเหลือแค่สามชุด ตามนี้นะคะ ขอให้แม่พ่อแม่พี่น้องเฮาทุกท่านทุกคนโชคดีโชคหมานร่ำรวยมื้อแลงถ้าโชคดีอย่าลืมแอดเด้อค่ะเด้อ เราจะ โชคดีไปด้วยกันและก็ได้มีเงินทำบุญไปนำกันเนาะค่ะเนาะ ขอบพระคุณมากสำหรับการติดตามรับชมอย่าลืมแชร์ไปนะคะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ